คำเตือน คลิปนี้ด้นสดล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีการเขียนสคริปต์เอาไว้ใดก่อนหน้า ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็โทษทีแล้วกัน Goodbye โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง Mikke6515 แป๊บนึงผมถอดแมสแป๊บนึง โอเค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อ แต่ตัดต่อรูปนะครับ ไม่ใช่ตัดต่อวิดีโอของปี 2022 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัดต่อปกอ่ะตัดต่อปกแบบในคลิปของผมอ่ะ เป็นตัดต่อปกแนวเกมนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ได้หลายแนวแหละ แต่ผมจะสอนแนวเกมก่อนนะ โอเค ขั้นตอนแรกเลยครับ แล้วเข้ามาก็คือแบบPhotoshop นะ ผมจะใช้โปรแกรม Photoshop ในการตัดต่อ เอ้ย เป็นไรวะ ทำไมพูดผิดตกตูปะโอเค เข้ามาแล้วกด Create New ไปเลยครับ แล้วอันเนี้ย คนเขาจะส่วนมากอ่ะ ผมเคยเป็นนะ เข้ามาครั้งแรกอ่ะ ผมจะใช้เป็น 1920 กับ 1080p แต่ปรากฏว่าไฟล์มันใหญ่มาก ผมก็เลยลดมาต่างๆนานา มันก็แบบไม่หาอันที่พอดีไม่ได้ ก็เลยไปดูใน Google มา ผมเพิ่งไปดูใน Google แล้วคราวนี้นะครับ ผมก็ได้มานี่เลย 1280 กับ 720 งง โอเค นะครับ เราก็กด Clear ไปเลย ต่ออันดับต่อไปที่เราต้องมีนะครับ ก็คือภาพที่เราจะมาตัดต่อเป็นปก ซึ่งภาพนั้นจะมาจากที่ไหนก็ได้ Google หรือในเกมก็ได้ ซึ่งผมไม่ได้อัดเอาไว้ ดีจัง ดังนั้นเอาเฮ้ยฝาคาย5ไปกดเข้าไปเลยนะครับ ผมจะเข้าไปอัดภาพก่อน คือผมจะสอนตั้งแต่วิธีการอัดภาพหน้าจอเลย โอเค ก็ตัดไปตอนที่เข้าไปอยู่ในเกมไปละป้าย โอเค นิดนึงนะคุณดู ไม่รู้เสียงจอยเข้ามาหรือเปล่านะ เพราะผมใช้จอย เอาคลิกนะฮะซื้อมาใหม่เพิ่งซื้อจอยมา200 เอ้ย400 โอเค ก็ใครโทรมาวะแป๊บนึงนะคุณดู ฮัลโหล กวดคลิปอยู่แป๊บนึง อัดคลิปแป๊บนึงแค่นี้แหละ อ๋อโอเคนะครับนิวก็โทรมา อ๋อ <laughs> โอเค มาต่อเลยนะครับ ไม่ยืดเยื้อมาก ก็ผมก็ continue เข้าไปได้เลยนะครับ
Don't let them get away.
อย่างเช่นเราจะให้เห็น มุมตรงนั้นก็ Windows Shift S
Hey, deputy.
ก็จะประมาณนี้ เอ๊ะไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
If you need another plane,
มุมนี้ถ้าเจอ Windows Shift S ไม่ได้
come back to our airfield. We got a bunch in the hangar.
ปึ๊บปึ๊บโอเค
Down there! There's our target!
แป๊บนึงนะผมหามุมครับ มุมสวยๆ อย่างเช่นถ้าจะเอามุมตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคประมาณนี้ก็ อยากจับบนเขานั่นเลยนะ เรียบร้อยเยอะๆแล้วโอเค ก็ Windows Shift S ได้หน้าต่างนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ทำการคลุมดำทั้งหมดเลย ครอบทั้งหมดกดคลิกซ้ายแล้วก็ครอบมาทั้งหมดเลย มันจะได้มาประมาณ มันจะได้มาเป็นรูปแบบนี้มันจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปได้เลย OBS หายดำอย่างว่าโอเคหายแล้วนะครับซึ่งวิธีก็คือขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องกดตรงนี้ save as มันก็จะขึ้นมาให้เราเซฟนะครับผมก็จะเซฟไว้ที่ตรงนี้นะครับจำชื่อไว้นะครับ โอเค ต่อมา เราจะทำการลาก รูปนั้นลงมานะครับ ก็จำได้ไหมครับว่าคุณเซฟไปไหนผมเซฟไปนี่ ลากถูกป่าวะ คิดว่าถูกอะ โอเคถูก แล้วก็ ผมจะมีอีกรูปหนึ่งซึ่ง มันอยู่ในอันนี้ นี่ ผมก็ลากมาเลยเพราะว่าเราเป็นคนไทยนะครับก็คนไทยก็ต้อง รู้จักธงชาติไทยหน่อยนะถึงแม้ว่าแบบ ประเทศเราไม่จะแบบไม่ค่อย อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวตำรวจมาหน้าบ้านที่หมายเลย โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง FPS กูตกแป๊บนึงนะครับคุณดู FPS ผมตก โอเค พอได้มุมแบบนี้ จำไว้นะครับว่าตรงนี้มันจะไม่อยู่ตรงกลาง เราจะต้องเอามันมาให้ชิดเลย ถ้าเกิดจะให้มีธงชาติไทยตรงนี้นะ แล้วถ้าเกิดแบบนี้มันดูแบบ กระหลงโป๊กเกินไปก็ 3 2 1 โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะครับผม ซึ่ง ผมได้ทำการอัดคลิปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนปกดีไหมนะ แค่นี้ผมอยากเปลี่ยนปกนะ แต่ ผมเข้าไปอัดก็ไม่ทันมันเป็น cutscene นะPremiere Pro วิธีตื้นๆนะครับ เข้าไปที่ Premiere Pro เอา แล้วก็ลากไฟล์เข้ามา ลากวิดีโอเข้ามา แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียกไปว่าจะเอารูปไหน มาเป็นเฟรมเป็นเฟรมไปนะครับ โอเค ไป นี่เป็นวิธีที่ผมใช้ในการตัดคลิป แล้วก็ตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปปกนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะกดที่ตรงนี้นะครับ export frame หรือจะใช้ Ctrl Shift E ก็ได้แต่ผมถนัดกดเข้าไป แล้วก็กดโอเค จำตรงนี้ไว้ให้ดีนะ เพราะเราต้องได้ใช้มันแน่ นอกจากนั้น เราก็ไปใน Drive มันอยู่ใน Document Adobe Premiere Pro 14.0 อันไหนวะ นี้ ลืมจริง โอเค ได้แล้ว อันนี้ ที่ผมเป็น Windows 11 นะ มันเลยต้องแบบทำแบบนี้ ถ้าเกิดเป็น Windows 10 ก็ลากมาเลยก็ได้ โอเค ที่ได้ผมมาแบบนี้นะครับ ก็ ต่อมา ลากอันนี้มาใส่ ลากของชาติไทยมาใส่ เราเป็นคนไทยนะ ก็ต้องรู้จักของชาติไทยนะ เหี้ยอะไรเนี่ย มาดิผมรู้สึกสิ้นหวังกับตัวเองนะคุณดู โอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ แล้วหลังจากนั้น ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้สินะPictures มันอยู่ไหนวะ picture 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 เออว่ามันต้องไป ตัดวิลออกก่อน ติดต่อให้เถอะ เองนี่มันดื้อด้านจริง ประมาณนี้ก็อาจจะเอาไว้มาไว้ประมาณนี้นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ผมอาจจะใช้เครื่องมืออื่นลบนะ อย่างเช่น อันไหนว่า patch to อะไรแบบเนี้ย ปึ๊บปึ๊บอาจจะลบประมาณนี้เอาอันนี้ออกใช่ไหมเอาออก เฮ้ย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ โอเค ลากมาให้ครบวงแบบนี้ เอาตรงอื่นมาใส่ เอ๊ะทำไมมันลบไม่ได้วะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้ค่อยได้เก่งอะไรพวกนี้แล้วเฮ้ยลบนี้ก็ได้หรอ <laughs> Genius 200 IQ โอเคแล้วหลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็น แบบเก่า ผมจะใช้เป็นตัวอักษรนะครับ ฟอนต์จริงๆแล้วฟอนต์เนี่ยมันแล้วแต่คนจะชอบเลยนะ แต่ ว่ะ อันนี้เอากลับ นะครับ เงียบด้วย แล้วผมจะใส่ feather นะ feather ผมจะใช้เป็น feather เลย Gaussian Blur ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง ผมจะทำให้มันเบลอพื้นหลัง สัก 90โอ้โหไอ้เหี้ย90เยอะไป เข้า เป็นไง 150นี่คือผมเป็นเกียร์เฉยๆเอ้เอาสัก15เป็นไง คือมันต้องลอง test ดูทีละอันเลยอะ สัก14 13 12 10เอ้ย11ทำไมนะวะ เอาว่า เกียนเกียนเกียน โปรแกรมบอกมึงไม่ต้องดูเฮ้ยมึงจะเอาขนาดเนี้ยก็จะสัก10แล้วกัน ปกติผมก็ใช้9ไม่ก็10อ่ะโอเคหลังจากนั้น ลากไฟล์มาใหม่ฮะลากเข้ามา มันต้องขยับหน่อยนะคุณดู เชื่อว่ามันจะทำได้เลยนะภายในครั้งแรกอ่ะ มันต้องมีการขยับเขยื้อนนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวหนักกว่าเดิมอีก โอเคประมาณนี้ พยายามไปนิดนึงเผื่อบางคนใช้จอโทรศัพท์ในการรับชมนะครับผมก็ เอาไหนวะเอาไหนวะเอาไหนวะ อันนี้ โอเค ก็จะเอามาขึ้นเด่นๆตรงนี้เลย ดูเด่นเป็นสง่า โอเคผมขอเนี่ยลบ Object เนอะ โอเค ลบเรียบร้อย โอเคมาตรงนี้ ลบ ขาดตรงนี้นิดนึงโอเคเรียบร้อย <laughs> วิธีเขียน เอาได้เฉยเหี้ยอะไรวะ คุณดูผมเห็นอะไร ขัดตาวะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย โอเค ค่อยๆค่อยๆนะครับ ตรงนี้มันต้องค่อยๆนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะครับด้าน เป็นแบบเนี้ยอาจจะไม่มีใครสังเกต แต่กูแหละคนหนึ่งที่สังเกตเห็นแล้วก็เลยต้องมาลบ อันไหนที่แบบถ้าเกิด ว่านึงนะคุณดู เดี๋ยว Google Chrome เท่าไหร่วะอันนี้คือแบบต้นสด Photoshop ประมาณนี้ก็คงไม่สังเกตเห็นกันหรอกมั้ง คิดว่านะคิดว่าไม่สังเกตเห็นกัน โอเค พอได้แล้วก็มาตั้งแคปชั่นกันครับ เหมือนเมื่อกี้เลย One by one แป๊บโอเคจำละเรียบร้อยครับ เป็นเหี้ยนะวะเนี่ย โอ้ นะครับแคปชั่นก็ ตามสไตล์ของเราเลยนะว่าเราเป็นคนแบบไหนคนเตนะอะไรวะไม่รู้ดิ แต่ละคนก็จะชอบแคปชั่นที่แตกต่างกันไปนะแต่อันนี้คือแบบมันเป็นสไตล์ของผมเองก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก โอเคนอกจากนั้นแล้วก็ทำการไปที่ปุ่มไฟล์ครับ export รูปจาก อะไรวะ ไม่ใช่มาเถอะจาก นามสกุลไฟล์ของ Photoshop เนี่ยแล้วก็ไปที่ PNG โอเคไปที่ไฟล์เลื่อนลงมาที่ export แล้วจริงๆก็ อะไรก็ได้ Quick export as PNG หรือว่า export as ก็ได้แต่ผมจะใช้เป็น Quick export as to PNG แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะเอาไว้ที่ไหน แล้วกดเซฟไปนั่นแหละง่ายๆ เสร็จแล้วเวลาเราจะอัพก็ เข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็จำได้ไหมครับว่าชื่อเราตั้งชื่อว่าอะไรแล้วก็อ่ะนี่แหละได้ละได้ละนี่ไงง่าย ยากตรงไหนไม่เห็นยากเลย GG นะ แต่คือมันก็แบบมันก็ร้อยมันคือมันไม่เต็มจอ ไม่ต้องไปสนใจอันนี้นะคือผมเอามาเล่นๆเฉยๆก็หลังจากนั้นเราก็ไปอัพได้เลยนะครับไปอัพก็อัพ ในช่องของเราเองเนี่ยซึ่งผมจะไม่สอนอัพนะเพราะว่ายูทูบเบอร์เขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าอัพยังไง แต่ถ้าเกิดใครแบบว่า ว่ะ ถ้าใครคิดแบบว่า แค่นี้ยังน้อยไปว่ะอยากเพิ่มอะไรอยากเพิ่มสีสันอะไรเชิญเลยครับเพราะปกติก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนอ่ะปกติก็ตัดไปเรื่อยนะจริงๆตัดไปเรื่อยไม่ได้คิดเลยว่าจะให้มันออกมาเป็นแบบ เราก็จะได้ว่าขี้เกียจตัดตอนไหนก็นั่นแหละครับได้เสร็จอัพเลย Genius 200 IQ นะ โอ้ยท้อ โอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Goodbye and good night เย้ เย้